สวัสดีค่ะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ Good morning วันนี้วันพฤหัสนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ร้อนนะคะ ยี่สิบเจ็ด องศาว่าซั่นอากาศร้อน กลับมาจากเฮ็ดงานนะคะ แม่บ้านเฮ็ดงานกะกลางคืนกลับมา อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังอบเป็ดอยู่มันก็เลยร้อน สิไปนั่งอยู่ห้อง อั่น รับแขกก็ร้อนเพราะแดดมันส่องทางนี่ เอ่อตอนแรกว่าจะเฮ็ดลาบเป็ดมื้อแลงมันใช้เวลาโดนโพดเลยสิอบไก่ ไก่ก็หมักเรียบร้อยแล้วเข้าตู้เย็น อันนี้หมูนะคะ หมูหมัก <laughs> หมักกับแจ่ว อันหมักไว้หลายมื้อแล้วเพิ่นอันบ่กินหรือกะก็สิมีแต่แม่บ้านกินนะก็เลยต้องย่างกิน จิ้มน้ำพริก แจ่วมะนาวนะคะ กินกับผักนานาชนิด ผักหลายอย่าง สิเน้นสิเน้นเนื้อเน้นนี่กว่านะคะบ่บ่ค่อยกินข้าวปานใด อากาศร้อนนี่นอนยากโลด ยี่สิบเจ็ดองศา ฟังเบิ่งมันก็บ่หลาย แต่ว่าอยู่นี่มันก็อยู่สี่ห้าองศาเนาะอยู่กัน เพราะมันมันสิบซ้ำสิบแปดสิบเก้านี่พอดียี่สิบนี่พอดี ตากแดดก็บ่ร้อนปานใดซ้ำนี่ตากแดดบ่ได้ร้อนแรงกินไปคุยไปนะคะ ช่วงกินไปคุยไป <laughs> คุยเล่นคุยหัวกันไป อีกสองอาทิตย์ โรงเรียนก็สิปิดเทอมแล้ว ปิดเทอมหน้าร้อน ปฏิทิน เขาสิปิดมื้อสุดท้ายของโรงเรียนคือวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม อุ๊แม่บ้านก็สิกลับเมืองไทยวันที่ยี่สิบเก้านะคะ บินวันที่ยี่สิบเก้า แต่ว่าสิไปบ้านย่าวันที่ยี่สิบแปด บอกเขาเจ้าผิดมื้ออีกต่างหาก เขาถามว่าเมื่อมื้อใดว่าซั่นมากลับวันที่ยี่สิบหกว่าซั่นบอกหมู่ฝรั่งผิดมื้อ ช่วงเช้าอาทิตย์นี้แม่บ้านสิเฮ็ดงาน หลายขึ้นจักหน่อย สี่คืน อันนี้ก้อยสามสิบกีบที่เหลือนะ กล่องแม่บ้านห่อนอีกแล้ว ไม่กินหรอก กินสองคาบนี่คาบที่สามแล้ว อันนี้อร่อย มาแลงกับสีหนึ่งข้าวเหนียวกับอบไก่ อืม มาบ้านกับสิตำบักหุ่ง อืมหอน ไข่แน่เมื่อคืนมีพัดลม อยู่ในห้อง ยายเราก็นอนดีอยู่ อุ้ยแซ่บ <laughs> มากลายมือมันนิ่ม อบเป็ดอบเป็ดเป็นโตเลยนะคะ เอาไว้กินมื้อหลังก็ได้ เพราะว่า มื้ออื่นคือสิบ่ได้กินลาบเป็ดอ่ะ ลาบเป็ดกินเบิดบ้านอยู่ ของลูกแม่บ้านก็บ่ใส่พริกจังซี้นะ ของพ่อบ้านก็ กิน เผ็ดหน่อยก็แม่บ้านจักหน่อยแม่บ้านก็จะเติมพริกล้อ ก็เติมพริกต่างหาก อืมแดด ฟ้าใสคัก ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าซั่น <laughs> ที่มาคอมเมนต์คอมหยังคันบ่ได้คอมเมนต์แม่บ้านก็บ่ได้ว่าหยังดอกค่ะเพราะว่าแม่บ้านก็ฮู้อยู่ทุกคนก็ ยากลางเทื่อคอมเมนต์แม่บ้านแม่บ้านก็บ่ได้ตอบทันทีกันแม่บ้านยากเห็นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ตอบ ค่าเฮ็ดงาน กลับมาก็ลืม แต่อยากหัวแต่อยากหัวแม่บ้านตะกี้ เห็นคำว่า เอฟ ซี เนาะ แม่บ้านแปลบ่ออก บ่ฮู้แปลว่าหยัง มันนอกหลายว่าแม่นว่าฟุตบอลคลับนะ บางเทื่อมันก็เป็นคำว่า เอฟ ซี ว่าฟุตบอลคลับเนาะ ก็ว่ามันฟุตเอ๊ะ กันว่าเป็นฟุตบอลคลับมันเกี่ยวอีหยังกันกับ Facebook เกี่ยวอีหยังกันกับ YouTube ว่าซั่นเด้ บาดพอได้ยินเอ่อหมู่เพื่อนๆทาง YouTube นี่ล่ะเพิ่นเว้าถึงว่า เอฟ ซี แฟนคลับซั่นโอ้ เขาฮอดบางอ้อโอ้เฟซเอ่อ เอฟ ซี แปลว่าแฟนคลับ บ่ทันสมัยหลายก็ได้โอ้ยแม่บ้านเนาะซั่นเนาะ มันก็บ่ได้พ้อไผจังซี่ล่ะค่ะ คือแม่คือเห็นจังเห็นนี่ล่ะ ช่วงนี้แฮ่งบ่ได้ พ้อหมู่คนไทยก็บ่กี่คนก็ฮัลโหลสวัสดีซื่อนะ บ่ได้ กลับมาก็กลับมางะกลับมาจากเฮ็ดงาน ก็อยู่บ้านเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดในช่วงนี้ก็ คือว่าล่ะสิได้โรงเรียนก็สิปิดเทอมแล้วก็สิกลับไปเมืองไทยจังซี้นะ ก็เลยเป็นช่วงที่วุ่นๆก็เลยบ่ได้ชวนหมู่เจ้าของส่วนมากเจ้าของเป็นผู้ชวน หมู่ลางอันที่ว่านี่ล่ะไปกินข้าวกินหยังบาดเจ้าของก็บ่ได้ชวนเพิ่นจังซี้นะ ว่าเจ้าของก็ยาก เลยบ่ค่อยได้พ้อไผเห็นอยู่ใน Facebook เห็นแต่ในใน YouTube นั่นล่ะ กลับปีนี้ปีหน้าก็บ่ได้กลับอีกแล้วบ่บ่ได้กลับอีกแล้ว ปีหน้าก็บ่ได้กลับเมืองไทย กลับปีนี้กลับปีเว้นปีต้องเก็บเงินซะก่อน มันคือจังว่าจะว่าเห็นกลับไป เห็นไปใส่เงิน คือว่าเก็บทั้งปีเก็บสองปีนะค่อยได้กลับไป <laughs> ก็เลยว่าแค่มองก็จังว่าเงาเมียฝรั่งบ่อึดเงินมันบ่แม่นนะคะ อ่ะผู้เพิ่นบ่อึดก็แม่นอยู่แต่ผู้จังเฮาหาจั่งสิเก็บซะก่อนค่อยได้กลับเมือจั่งซี้แหมค่อยได้เอาไปใช้ ยานเหงื่อแรงงานจั่งซี้นะอืม อย่าปากโทษทีนะคะ ก็บ่แม่นว่าแฟนเขาบ่นี่ดอกก็นี่อยู่แต่ว่าหมายถึงเงินเจ้าของนำจั่งซี้ล่ะ ไปเที่ยวไปนั่นไปนี่เห็นใส่จั่งซี้นะ คิดเด้ <laughs> ลางเทื่อก็ เป็นอาการที่อันนี้อยู่ลางเทื่อว่า คันเห็นเฮาย่างกับแฟนกับฝรั่งนี่เฮาสิอีกราคาหนึ่งเลยสินะกลับเมืองไทยมันมีความรู้สึกว่ามันคือบ่คือกันคือบ่ส่ำกันแท้ บ่แม่นว่าบ่ให้พอให้ก็ให้อยู่แต่ว่าหมายถึงว่า สิบอกอย่างหนึ่งเคล็ดลับนะ คันเฮ็ดให้ฝรั่งประทับใจหมายถึงว่า บริการในเมืองไทยอ่ะเขาให้ทิปโดยความพึงพอใจของเขาเขาให้ทิปอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องมาชาร์จแพงๆก่อนจั่งซี้นะ เพราะว่ามันเป็นอยู่นี่อยู่นี่ไปกินข้าวอยู่ข้างนอกก็ต้องให้ทิปให้นั่นให้นี่หรือบริการมื้อนี้เขาก็ให้ทิปกันจั่งซี้นะ เว้าฮอดไสแล้ว <laughs> ปีนี้กลับก็ว่าสิไปเมืองไทยนี่ล่ะ โอ้เว้าผิด ไปกรุงเทพ ไป ไหว้พระบรมศพนี่นะอยากไป ว่ากรุงเทพแม่บ้านก็นับเทื่อได้ บ่แม่น บ่รู้จักกรุงเทพก็ด้อ แฟนพาเที่ยว เปิดแผนที่เที่ยวกัน คันอยากไปเที่ยวไสแม่บ้านก็กับพ่อบ้านก็สิเปิดแผนที่เบิ่งว่าแบงคอกมีอิหยังแหน่อยู่กรุงเทพแล้วเราสิไปเที่ยวหยังซี้นะ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ เห็นเพิ่นเว้ากันเรื่องแท็กซี่เนาะ อันเห็นข่าวอยู่ใน เฟซบุ๊ก นำนั่นล่ะ <laughs> อืม น้ำมันมันย่อย ก็บ่ค่อยได้ใช้ปานใด อั่น แท็กใช้อยู่คือว่า กลับพัทยาจั่งซี้นะหรือ อ่าโอ้ยลางเทื่อพัทยาก็บ่ได้นั่งรถแท็กซี่กลับหรอกค่ะนั่งรถบัส <laughs> รถแอร์ไปขึ้นอยู่เอกมัย แต่ให้มีลูกนะ ถ้ามีลูกแล้วคือสิได้ สิได้เหมารถเอานั่นล่ะ ถ้าว่าสิไปนั่งฉันก็ไปได้เพราะว่า บ้านนี้แม่บ้านขาลุยอยู่แล้วก็พ่อบ้าน ไปกรุงเทพก็ นั่งรถไฟฟ้า นั่งรถไฟฟ้า ก็มันไกลหม้องใดลงไฟฟ้าหม้องหั้นแล้วก็ย่างไปเอาแหม ฮ้อนปานใดก็ย่างว่าซั่นดอกบ้านนี้ย่าง อยู่พัทยาก็ย่าง ก็ขี่อยู่ดอกรถแต่ว่า นั่นใดพอย่างไปได้ก็สิย่างสินะแต่ว่าคันมันร้อนก็สินั่งรถ นั่งรถแท็กซี่นั่งรถอีหยังนึงสินะแต่ว่าคันพอย่างก็ย่าง แต่ว่าไปกรุงเทพก็ หาว่านั่งแท็กซี่ก็ดอกก็บ่ได้นั่งนะคือส่วนมากที่ไปกันตอนนั้นก็ นั่งแต่รถไฟฟ้า ลงสถานีนั่นลงสถานีนี่แล้วก็ ย่างต่อไปอีก <laughs> สมมักย่างอีหลีล่ะ โอ้ยอร่อยคุยสัพเพเหระทั่วไปนะคะบ่มีหยังดอกคิดฮอดเป็นเพื่อน ย่านลืมหน้า <laughs> เดี๋ยวมาล่างกับเอามาตำบักหุ่งสู้กันกินละค่ะ เป็นกัน ไม่กี่ข้านกับบริจาคโอ้ยฮ้อน โอ้ก็พอกันไหมนะคะขอตัวกินต่อ มีความสุขสุขสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ